ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมเลยครับโอ้เล่นกันจนเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ โค้ชก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันแล้ว
สวัสดีครับก็มาพบกับอุ่นเครื่องครับมาทีมพี่ทีมน้องครับเทศบาลปลายบางครับวัดสุนทรนะครับต้องขอขอบคุณพระพุทธศิลป์จากวัดพิกุลเงินครับแล้วก็นี่เด็กๆเราฮะมาในชุดสีขาวครับ ชุดสวยฮะต้องขอขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์ฮะผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วก็โค้ชเพชรครับเป็นนะครับ โค้ชให้ในวันนี้ฮะ นะครับขอบคุณข้าวร้านทานข้าวมันไก่ครับวันนี้สนับสนุนเรื่องของอาหารกลางวันเด็กๆที่มาแข่งขันครับเด็กโรงเรียนวัดลุ่มครับ นี่ฮะ
ดูให้ดีครับปลายบาง คุณตอน
มาแล้วครับ
ระหว่าง
เทศบาลปลายบางวัดสุนทรครับนี่มาในชุดสีฟ้าครับ กางเกงสีฟ้าฮะถุงเท้าสีฟ้าครับ ชุดผู้รักษาประตูก็ สีแดงครับ โรงเรียนวัดลุ่มก็มาในชุดสีขาวครับ กางเกงขาวถุงเท้าขาวฮะ เริ่มเล่นกันฮะ เป็นการพบกันครั้งแรกครับ ในชุดใหม่ครับ นี่ฮะน้องเกลไปแล้วหลุดไปแล้วแล้วก็จับลูกนี้แม่ โอ้โห แอบไปแต่เมื่อไหร่ครับเจ้าเกลครับ แม่แอบขึ้นไปแล้วยิงเลยครับเบาๆง่ายๆครับเปิดสนามมา จับภาพแทบไม่ทันครับแอบขึ้นไปตอนไหนไม่รู้น้องเกลมาที่ เทศบาลไปบ้างไหมครับ ก็เล่นสบายๆขยับเล่นเรื่อยๆตามเกมฮะของเราก็มีเด็กใหม่แล้วก็เด็กเสริมขึ้นมาครับ นะก็เหมือนกับพี่กับน้องฮะเจอกันอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นภาคกลางหรือรอบประเทศครับแล้วเจ้าเบลแทงไปที่ มะนาวแม่โดนตัดออกมาได้ครับมะนาวนี่น้องมาจากโรงเรียน วัดมะเดื่อครับส่งเข้าประกวดครับ ด้านนี้ก็จะย้อนแสงกันหน่อยครับเจ้า สายปานสายปานแม่ยิงแงกันลูกนี้แล้วก็เบลแม่เฉียดไปครับ โยนยาวๆมานี่ก็จะไปคัดภาคกลางที่ ราชบุรีด้วยกันครับ ชุดสีฟ้าเทศบาลไปบางก็ไปในนามของเทศบาลครับเราไปในนามของอบจนนทบุรีครับเด็กๆก็มารวมกันนะรวมทีมกันเล่นครับ นักกีฬาเด็กๆรู้จักกันครับรักกันเป็นอย่างดีครับมาถึงมะนาวครับมะนาวพลิกแม่ลูกนี้เป้าโอ้ยเจ้าเบลครับ นี่ฮะมันจะโอ้โหได้ใจครับ แม่ตะเบะให้ด้วยครับน้องเบลครับไปสิบขวบครับ ปลายบางอ่ะส่งตัวเล็กๆไปสิบขวบมาเล่นนะ น้องใหม่เอาครับเบอร์สิบนี่ปีที่แล้วก็เจอกันมาเล่นด้วยกันครับ เจ้าเกลก็แต่ไปแล้วเหลือสายป่านตัวริมสุด ไม่ทะลุฮะ ปลายบางยังขยับมาได้เอาเอาอยู่ เจ้าเกล แม่โดนสองหนึ่งครับเจ้าสายป่านดึงออกมาแล้ว ดึงออกมาแล้วแทงแล้วลูกนี้แล้วก็เต็มข้อโอ้โหสายป่านนะ แม่เจ้าเกลบิดไปหน่อยครับ โยนแตะมา ไม่เอาไม่เข้าครับเจ้าเบลแม่ยังช้าอยู่ครับ ตัวสุดท้ายตัวหลังไม่มีตัวรองฮะ สายป่านลงมาแล้วอะ แต่บอลมาไม่ดีฮะลูกนี้ฮะแล้วก็หลุดไปครับ โอ้โหเบอร์สิบเบอร์สิบโดนกระแทกมาได้แล้วก็รับได้ลูกนี้สบายสบายฮะยกบอลยาวมาถึงมะนาวมะนาวมะนาวโดนเบียดแล้วก็โดนแย่ออกมาได้ครับ ในทีมก็จะมีมะนาวสองคนครับมะนาวเล็กกับมะนาวใหญ่ครับ มะนาวเล็กนี่วัดลุ่มฮะมะนาวใหญ่นี่ วัดมะเดื่อครับ แหมจ่ายบอลลูกนี้มาเจ้าเกลครับเจ้าเกลมองลงไปลองยกดูครับแหมไม่ตรงกรอบ โยนมาอีกครั้งครับ ยังไม่ผ่านเจ้าปายครับเออจะสายป่านครับเจ้าเกลลงมาล้วงบอลครับไปไม่ได้ยังไม่คืน คืนบอลมาเออเริ่มเป็นทรงหน่อยครับแหมเริ่มเป็นเกมหน่อย จะฉายเดียวอย่างเดียวโดนตัดออกมาได้ครับ เล่นง่ายๆครับ แทงมาที่เกลบอลกระชากที่ริมเส้นไปเสาสองมีตัวตัดแม่ยิงเองเฉยอ่ะโอ้ปาดไปไม่ถึงเจ้าเบลครับยืนดักรออยู่เสาสองแล้ว เบลเบลเบลแม่ไปเองลูกนี้ยกแล้วก็เป็นประตูครับโอ้โห พลาดฮะ แม่ไปเล่นบอลกับเจ้าเบลฮะ ฮะ เหรียญทองฮะร้อยเมตรสิบปีอบจนนทบุรีครับ ตัวแทนเล่นกีฬาจังหวัดครับ ความเร็วนี่ ยกให้แกครับในรุ่นสิบปีครับ แทงบอลมาสวยครับเกลดักมาได้ครับ เจ้าเบลเฝ้าฮะใส่ปาดเอามั่งเสาสองไหมแม่โดนกระแทกนิดนึงยก จังหวะแรกไม่ปาดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรากลับไปซ้อมกันใหม่ครับช่วงเก็บตัวสิบวันนะเดือนพฤศจิกา สำหรับเด็กๆนะฮะ มาขอเวลานอกแล้วครับ เป็นเทศบาลปลายบางครับ แล้วก็ น่าเด็กเราเดินจี้ดีเหลือเกินครับ ต้องขอขอบคุณนะท่านผู้ในการโรงเรียนวัดพิกุลเงินนะฮะที่ ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆนะฮะได้มาออกกำลังกายฮะเล่นกีฬากันครับไปแล้วจะปะสายป่านหลุดนะลูกนี้หนึ่งสามครับ จะผ่านโอ้โหตัดสินใจยิงเองครับ นานๆรับลูกบอลทีครับ เจ้าไอ้ลูกนี้เอาบอลลงครับเบอร์สิบเอ็ด แต่เจ้าเบลเข้าบอลเร็วครับแต่ยังค้างอยู่ครับมองดูผลงานครับไม่ตามบอลครับ เดี๋ยวค่อยไปปรับเปลี่ยนกันแล้วก็โดนสองหนึ่งยังไม่มีตัวซ้อนอ้าว เดี๋ยวเป็นโอกาส น่า เล่นง่ายๆฮะ มาที่สายป่านครับ ที่เส้นข้างนี้เจ้าเกลมารับบอลไม่ผ่านครับ ถือให้สายป่านครับเล่นง่ายๆมองเพื่อนครับสายป่าน แทงบอลมาลูกนี้มันจ่ายมีตัวประกบครับ นี่ฮะ มาแล้วก็ไปบอลของไปบางครับ ได้ขึ้นมาลองดูมั่งสายป่านยังก็อยู่ขายาวครับล้มขึ้นมาแล้วก็เจ้าเบลช่วยครับ เด็กวัยสิบขวบครับมาถึงเจ้าเกลครับตำแหน่งซ้อนกันนะ โอ้ขยันครับเบอร์หกยังไม่ออกครับออกไปออกไป ออกไป ออกฮะ แม่ขยันจริงครับเบอร์หกเทศบาลไปบาง มองมาอุจ่ายบอลลูกนี้เกือบโดนโชคครับเจ้าไอ้ ดึงมาไปให้เจ้าปลายสายป่านครับ สายป่านมองยังไม่ยังไม่มีตัวครับ น้องกัดลงมาแล้ว ไปเออสามสิบเอ็ดครับของ บางคูรัตส่งเข้าประกวดฮะเนี่ยน้องกัดครับ นี่ฮะ สิบเอ็ดขวบเองครับปห้า มาดูใหม่ครับ มาดักได้ครับ มองฮะมองแล้วก็ยกบอลมาที่ประตูครับ <laughs> เจ้าเกลยิ้มเลยครับ คลิกมาแล้วก็ เอาอยู่ <laughs> บังมิดเลยโอ้โห สิบสองปีด้วยกันนะสนละไซส์แล้ว โอ้หนาจริงครับปีนี้สายป่านครับ ปีที่แล้วสิบเอ็ดขวบครับ แหม่โดนดึงนิดนึงครับจังหวะดีครับ ต้องตามฮะต้องแก้แล้วลูกนี้แม่ลองยิงดูก็ยังไม่ผ่านสายป่านครับ เบอร์สิบได้อีกครั้งสอดแล้วก็ แต่เจ้าไอ้ครับบอลมัน ชิ่งไปหน่อยครับเสียจังหวะยกมาก็ ไม่ถึงเจ้าเกลครับลูกนี้ ขึ้นสูงแต่พวดครับ จ่ายไม่ได้ครับ เบอร์สิบเอ็ดลองส่องดูไหมแหมโดนดักได้ครับน้องกัสครับ น้องกัสบางคุรัตครับนี่ขยันครับ ไปที่เขาเริ่มตั้งทรงได้แล้วสำหรับปลายบางลองส่องดูแม่น้ำหนักมันยังไม่ได้ไอ้บอกครับ สิบเอ็ดขวดโดนยาวๆมาวัดตึกส่งเข้าประกวดนะ เล่นครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สามของคัดภาคกลางรุ่นสิบสองปีครับเพราะแกเล่นตั้งแต่อายุสิบขวบ แม่โดนดักไม่ได้แล้ววันวันแม่ยังเซฟได้ลูกแรกครับโอ้ได้ออกเหงื่อ น้องไอ้ได้ออกเหงื่อแล้ว เจ้าเกลโอ้ยกบอลยาวมาแล้วก็ แม่เตะออกซะอย่างนั้นครับ ก็ปรับเปลี่ยนให้ มะนาวเล็กได้เล่นบ้างครับนี่มะนาวเล็กลงมาแล้วครับนี่ มะนาวเล็กครับนี่เรามะนาว มะนาวน้อยอะ จะมีมะนาวใหญ่กับมะนาวน้อยอะ เจ้ากัดยังไม่ได้บอลครับ มะนาวมาใหม่มองเพื่อนจ่ายอ้าวลูกบอลมันเบาไปหน่อย บอลก็ยังอยู่ครับของไปบาง เจ้ากัดได้บอลครับ จ่ายคืนให้สายป่านแหมได้ออกแรงฮะจ่ายไม่ตรงครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาปรับเกมกันใหม่ เนี่ยก็จะเป็นชุดรวมๆแล้วฮะ มี วัดลุ่ม วัดตึกโอ้โหดึงสวยเหลือเกินเบอร์ห้า สายป่านยกยาวมา วัดมะเดื่อ บางคูรัฐครับสี่โรงเรียนครับในสนามนี้ครับ ของ เด็กๆวัดลุ่มนะตัวแทนอบจนนทบุรีครับที่จะไปคัดภาคกลางที่ราชบุรีครับ อันนี้ก็เจ้าเกลลงมาผัดเปลี่ยนกันลงมากับสายป่านครับ ยกมาแล้วก็ มาเดือยังตัดบอลออกมาได้ครับเจ้าเกลโยกสวยครับแต่ไม่มีตัวรองฮะนี่ฮะนี่ไม่มีตัวรองก็จะเป็นแบบนี้แต่ยังเอาตัวรอดได้ฮะเท้ายังเร็วอยู่ เป็นบอลของเทศบาลไปบางครับ เริ่มเล่นขึ้นมาเจ้ากัดเดินหน้าบุกครับนี่น้องวัดมะเดื่อเบอร์หก ปีนี้เราก็ยังไม่ได้ซ้อมด้วยกันครับเอามาเล่นๆรวมกันไปก่อน ถ้ามีโอกาสครับหาประสบการณ์นี่มะนาวไปแล้ว ลูกนี้หลุดไปสองหนึ่งครับ เจ้าเกลเคลียร์ง่ายๆแบบนี้ครับถ้าจะเล่นหลังไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ส่งน้องวัดมะเดื่อมาเพิ่มอีกสองตัวเบอร์สองกับเบอร์ห้า ก็ยังงงกันอยู่ครับแม่ ไปโอกาสสับไกลยังโดนบล็อกได้เจ้าเกเบลฮะมะนาวไปแล้วมะนาวมะนาวแล้วก็แม่บอลมันยาวไปหน่อย มะนาวครับลากมาจากแดนตัวเองครับ มองเพื่อนเบอร์หนึ่งครับ ยกง่ายๆมาเริ่มเล่นกันใหม่สำหรับปลายบาง เจ้าเกลตัดบอลได้ งานแป๊กอะลูกนี้ ก็ ลองรับในแดนดูบ้างครับวัดลุ่มฮะ ไปแล้วฮะ ยังไม่มีตัวจ่ายยังไม่มีตัวจ่ายจ่ายมะนาวมะนาวเฮ้ย แม่จะปั้นน้องเจ้าเกลเจ้าเกลจะปั้นน้องครับ แล้วก็ จะทะลุไม้แทงมาได้แล้วก็ได้สับไก่เบอร์ห้าโอ้โหเจ้าไอ้เกือบเสียฟอร์มโดนน้องยิง ยังไม่ได้กินน้องไอ้เจ้าไอ้บอก นี่เบอร์ห้าแกแล้วก็ล็อกงัดดูครับ มันห่างตัวไปหน่อย มาเริ่มเกมกันครับ นี่เบอร์ห้านี่ น่าอายุยังน้อยฮะเล่นดีครับ ของเทศบาลไปบางเบอร์ห้าห้องฮะตัวเล็กครับเบอร์เก้าสับ อย่างโยนยาวๆมาย้อยๆผ่านไหมผ่านไปแล้วอะ ไปแล้วครับ เบอร์แปดมะนาวเจอมะนาวมะนาวเล็กมะนาวใหญ่อยู่ด้วยกันอะไรจะเกิดขึ้น หารู้ครับแม่ เบอร์เก้าจ่าย ไปบางจับไกลแล้วก็ลองสับมากเบอร์สิบเอ็ดซ้ำได้ไหม ไปแล้วมะนาวมะนาวดึงแล้วก็ เบอร์หกซัดเลยครับ เทศบาลไปบาง น้องไอมองแล้วโยนยาวๆมาหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ เดี๋ยวกลับมาดูเกมในครึ่งเวลาหลังครับ เสียงสัญญาณนกหวีดครึ่งเวลาหลังฮะสายป่านลงมาตัวจริงครึ่งแรกครึ่งหลังครับ น้องมะนาวฮะอยู่เบอร์ยี่สิบเก้าครับมะนาวน้อยครับ แม่น้องกัดครับเบอร์สามสิบสี่ครับ ตลาด โรงเรียนบางคุรัตส่งเข้าประกวดครับวัยสิบเอ็ดขวบครับ แล้วก็ที่อยู่ในสนามนี่มีสิบสองปีคนเดียวครับ สายป่านครับ ตัวใหญ่ฮะนอกนั้นจะเป็นสิบปีฮะสิบเอ็ดปีแล้วก็สิบ สิบปีสิบเอ็ดปีฮะสิบสองปีคนเดียวครับ อันนี้ก็เป็นชุดสองครับ เราเปลี่ยนกันเล่นแล้วก็ลูกนี้โอ้โห วางเท้าดีครับอัดเข้ามาเลยอะ ขยับมาอีกครั้งครับก็ยังเป็นบอลของ วัดลุ่มครับ วัดลุ่มนี่ก็รวมทีมกับโรงเรียนอบจนนทบุรีครับเพื่อเอาตัวแทนนะไป ภาคกลางครับไปเล่นที่ราชบุรีครับคัดภาคกลางในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนฮะถึง หก ธันวาครับ ต้องขอบคุณโรงเรียนที่ให้เด็กๆมาร่วม ได้ทีมฮะอบจนนทบุรีครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ซ้อมทีมด้วยกันครับเรามาเล่น บางครั้งก็จะไม่เข้าใจเกมกันบ้างฮะเอามาลองเล่นดูก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปปรับเปลี่ยนฮะมีเวลาเก็บตัวอยู่สิบวันครับก่อนแข่ง ก็เป็นบอลของไปบางเจ้ามะนาวไปแล้วมะนาวมะนาวโอกาสมะนาวแล้วก็โอ้โหผู้รักษาประตูเซฟออกมาได้เจ้ากัดตามไปเอาบอลครับ แม่มะนาวนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะครับมะนาวน้อยอ่ะยี่สิบเก้าครับ เด็กน้อยวัดลุ่มครับ คุณแม่บอกว่าเล่นได้เหรอฮะมาดูที่ YouTube ครับน้องเล่นได้ฮะ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้สิบเอ็ดขวบนี่ก็ ใจสู้ครับนี่น้องมะนาวครับ น้องกัดครับเบอร์สามสิบสี่ครับได้มาครับ สิบเอ็ดขวบเหมือนกันครับของตลาดบางของโรงเรียนบางคูรัฐ แล้วก็คนเดียวครับในสนามครับสิบสองปีครับสายป่านครับยกยาวๆมาเสาสองงานเกี่ยวไม่ถึงขอโทษเลยฮะ เทศบาลปลายบางนี่โยนยาวๆมาผ่านไหม ยกมาอีกครั้งหนึ่งครับ คืนบอลมาให้สายป่านง่ายๆครับ มองเพื่อนแล้วจ่ายตัดมาให้มะนาวอีกครั้งหนึ่งแทงมาถึงสายเบลครับไม่เอาไม่ได้ไม่เสียครับ ยังไม่ผ่านครับลูกนี้ มองแล้วมองแล้วมองแล้วมาตั้งเล่นใหม่ดีกว่าครับ อันนี้ก็จะย้อนแสงหน่อยครับมองไม่ค่อยย้อนไปให้เจ้าเบลครับไปสิบขวบ สายป่านมองแล้วยังไม่มีตัวจ่ายครับ แทงบอลให้เจ้าเบลครับขยับแล้วเราแทงไปที่ริมเส้นน่า ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปซ้อมกันใหม่ครับ เรายังไม่ได้ซ้อมด้วยกันฮะความเข้าใจก็เกิดขึ้นได้ครับ หนองกันครับเบอร์สิบเอ็ดขวบครับ ยกไม่ทีก็ไม่ผ่านนะเขาขยันก็เบอร์สิบครับ ตายแล้วมีโอกาสแล้วหนึ่งสองแล้วลงมาช่วยกันดีครับสำหรับน้องมะนาวครับ มาโดนดักได้เบอร์สิบเอ็ดเจ้าเบลยังมาบังบอลได้ตัวนิดเดียวครับไปบังบอลพี่เขา สายป่านจับบอลขึ้นมาเล่นได้ครับมองแล้วก็ยกยาวๆยังไม่ผ่านอีกทีครับ ปลายบางสกัดออกได้ครับ นี่ฮะใครบอกว่าน้องเล่นไม่ได้ครับคุณแม่บอกครับน้องมะนาวเบอร์ยี่สิบเก้า แทงบอลเจ้าเบลอะเจ้าเกลมาแล้วครับโอ้ กัปตันทีมลงมาแล้ว บอก นี่ตัดมาแล้วก็ ไม่ไม่ได้ครับ เหมือน เจ้าเบลยังมาเอาทันครับสายป่าน มะนาวเคลียร์โดน มาอีกครั้งครับแล้วก็มันย้อนหลังไปหน่อยครับสำหรับเทศบาลปลายบางส่งลูกนี้ เนี่ยก็เด็กวัดลุ่มยกทีมแล้วเนี่ยทีนี้มาที่น้องเกลครับน้องเกลมาที่ สายป่านเล่นกันอยู่สองคนครับ ยังแทงไม่ได้ครับตัดมาที่เบลครับเบลตัดมาให้มะนาวมะนาวมองตัดไปให้เบลบอลไปถึงผู้เอ้ยมันชักถอกไปหน่อยนึงอะผู้รักษาประตูเกือบเสียหลักโยนยาวๆมาอีกทีนึงยังไม่ผ่านเจ้าเบลเก็บบอลลงมาได้ ก็ยังไม่ผ่านปลายบางเหมือนกันครับยังรับได้อีกฮะ แม่น่าลูกนี้ยาวไปถึงผู้รักษาประตูครับสี่วินาทีครับ ตีบอลมาให้เจ้าสายป่านครับสายป่านโอ้โดนเพชรบ้างฮะ เขาขึ้นมาบ้างแล้ว ส่งมะนาวลงไปแล้วครับ มะนาวสองมะนาวมะนาวเล็กมะนาวใหญ่มะนาวใหญ่เบอร์แปดครับนี่ฮะ เขาก็เล่นดีตัวเล็กดีก็ดีคล่องครับเบอร์ห้าครับ ขยับมาเบอร์สิบต่อบอลได้มะนาวตามครับยังตามอยู่ ไปหลุดไปแล้วแล้วก็แม่ลูกนี้เรียบร้อยไปโก้ยไม่เข้าครับ <laughs> แม่ยังเซฟกันได้ครับไม่แตกครับลูกนี้ โอ้มาดีเหลือเกินยังช่วยกันดีครับสายป่านครับเอาอยู่ครับ ขาแกยาวเข่าแกดีครับ โอ้ แม่จ่ายสวยด้วยครับ ประตูหลุดไปแล้ว มาแทงบอลง่ายๆครับมะนาวมะนาวดึงบอลได้ครับพลิกมาที่เส้นข้างไปเองครับตัวหลังไม่มีต้องยิงเองแล้วลูกนี้ ตัวเติมไม่ทันครับ นี่ฮะต้องขอบคุณครูสอนนะเจ้าภาพครับครูสอน นี่ฮะครูสอนเจ้าภาพครับ กลับไปดูบอลเกมกันต่อครับ เจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งนี้ ขยับมาอีกครั้งครับมาดูเกมในสนามกันต่อฮะหลังจากปลายบางฮะเริ่มเล่นขึ้นมาจาก แล้วก็มาถึงเจ้าเกลเจ้าเกลงัดไปให้มะนาวครับมะนาวมองดึงออกมาแล้วก็นี่ฮะสามสาวของมะเดื่อครับส่งเข้าประกวดครับ มีตัวหลังตัวเดียวน้องเกลครับ ยกยาวๆมาให้น้องเกลอ้าวยกให้เบอร์ห้าซะงั้นโดนตัดไปฟาวลูกนี้อย่างน้อยเหลืองครับลูกนี้ โอ้หลุดเดี่ยวด้วยครับ เริ่มต้นที่เหลืองครับลูกนี้ตัดเกมครับ จริงๆแกก็ไม่ได้เจตนาขาแกยาวน้องกระโดดไม่พ้นครับ พยายามกระโดดแล้วฮะน้องเบอร์ห้า ลองส่องดูมั่งเอ้ยไอ้ฮะไอ้ มาที่น้องเกลครับมองกับตันทีมครับ อ้าวโอ้หลอกน้องฮะแสบเลยลูกนี้ตัดมาที่มาเดือจะไปเองไหมไม่ไปเองครับมามะนาว เกลตามครับเบอร์สิบมาแรงครับแล้วก็ เรียบร้อยไม่มีใครแล้ เบอร์ห้าเอาจนได้ครับ แม่ตัวซ้อนไม่มีครับมันต้องโดนแบบนี้ครับ ขยันจริงๆเบอร์สิบเบอร์ห้าช่วยกันดีเหลือเกินไปบางครับต้องชมแม่ ใจไม่ถอดน้องไม่ถอยครับ ฟุตซอลเริ่มกันใหม่ครับ แทงบอลมาที่ ถึงมือผู้รักษาประตูปลายบางครับ ผ่านมาเบอร์สิบเบอร์สิบโดนตัดมา มะนาวเบอร์แปดขยับมาแล้วก็เป็นโอกาสแล้วก็ แม่ไม่ได้ลูกนี้มันลุมสามครับตัวว่างอีกแล้วตัวว่างอีกแล้วโดนตัดได้ ไม่จ่ายทีแรกครับ เบอร์สิบนี่รู้จักกันดีครับแล้วก็ แม่ออกไปไม่เจอบอลครับ เจอผู้เล่นเบอร์สิบครับ อ่ะโค้ชก็เปลี่ยนเกมลงมาเอาสายป่านลงมายืนอีกตัวหนึ่งครับ ก็ยัง สองสาวข้างหน้าก็ยังเป็นของมะเดื่ออยู่ครับเบอร์แปดมะนาวครับ มาถึงมือผู้รักษาประตูของปลายบางครับเบอร์สิบสี่เล่นมาง่ายๆ อ่ะยังอยู่ในแดนของปลายบางขยับมาสายป่านดักบอลได้จิ้มอีกทีหนึ่ง แทงบอลมาโอ้โหมันตัวใหญ่ต่างกันบังมิด แล้วก็ยังแทงออกมาได้สามคนถึงเอาอยู่ครับ แทงมาให้ มะนาวแม่มะนาวเบอร์แปดครับ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไป สัมผัสเกมกันใหม่ มาเป็นบอลของปลายบางเบอร์สิบเบอร์ห้าร้อยอยู่เบอร์สิบปาดไปให้เบอร์ห้าไม่ผ่านครับลูกนี้ นี่ฮะเบอร์สิบครับลุกขึ้นมาได้ครับน้องแกโอ้โหวิ่งเหนื่อยครับพอโดนกระแทกนี่ โดนหายใจไม่ทันด้วยครับ หายใจไม่ทันด้วยฮะ เป็นบอลเริ่มเล่นของเทศบาลปลายบางครับเบอร์ห้าลงโล่งแล้วแม่ไม่มีตัวปิดแล้วเบอร์ห้า เป็นบอลของวัดลุ่มฮะได้เริ่มเล่นครับ ไปที่เบลครับเจ้าเบลมองแล้วก็มายิงซะอย่างนั้นเข้าเฉยครับโอ้โห แน่วัฒยาอีกแล้วอะเล่นกล้องด้วยฮะ นี่น้องเบลครับเล่นกล้องตลอดนะช่วงนี้ โอ้สิบขวบนี่ตะเบปุ๊บออกปั๊บเลยครับ นี่ส่งวัดมะเดื่อมาเล่นคู่หน้าครับหน้าเป้าคู่ครับ นี่นักกีฬาครับวิ่งดีครับ เดี๋ยวไปดูแล้วการจับบอลฮะวิ่งดีแรงไม่หมดครับ ไปแล้วไปบางครับแล้วก็ได้โอกาสของไปบางอีกครั้งหนึ่งโดนตัดออกมาได้ครับ แม่ลูกนี้แกฉอกไปแล้วก็ไปแล้วมาเดือครับแล้วก็โอกาสแม่โดนเคลียร์ออกไปก่อนครับ มะนาวได้เปิดให้เกลครับเจ้าเกลบิดไหมไม่บิดครับดึงคืนเข้าซ้ายหรือเปล่าขวากดแล้วก็แม่ โอ้โหดูเขาใจคอครับ กัปตันทีมว่าวันนี้ไม่ได้สวมปลอกแขนครับเบอร์สิบเจ็ดน้องเกล ไหมทอดครับสำหรับน้องๆไปบางครับ เริ่มเล่นมาอีกแล้วลูกนี้โอ้โห ถ้าเป็นสายป่านี่ น้ำหนักครับความแรงนี่ต้องยกให้แกครับ ส่วนทิศทางไปวัดใจที่ปากประตูครับว่าจะเข้าไหม เบอร์สิบสี่ครับของไปบางตีบอลมาแม่ตัดอย่างนี้โดนโฉบเอาอีกลูกหนึ่งแล้วก็แม่ส่งให้มะนาวมะนาวยกโอ้โห โอกาสเป็นของน้องมะนาวอีกแล้วครับมะนาวน้อยยังทำลูกสองไม่ได้ครับ ขยับมาอีกครั้งหนึ่งมะนาวใหญ่ครับ ขึ้นมาเล่นกับมะนาวน้อย เหลือใบเฟิร์นนะใบเฟิร์นเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าปลายบางโดนสกัดออกมาได้ครับ ดูดิฮะหลุมสามถึงจะเอาแกอยู่ครับตัวเล็กๆแค่นี้ ปลายบางเริ่มเล่นอีกครั้งหนึ่งครับแม่ยังตัดอยู่กลับมาสายป่านเคลียร์ออกไปก่อนครับ ยกบอลยาวมาใบเฟิร์นเอาบอลอยู่ครับ ไปแล้วมะนาวมะนาวมองแล้วมองหาใครช้าโอ้ยตายแล้วอะ แม่คุณแม่ซื้อรองเท้าให้ใหม่ครับกลัวรองเท้าถลอกครับไม่ยอมจ่ายบอลครับ ตากฝนไปซื้อบีบีไม่มีครับ ต้องข้ามไปเวสเกตครับ นี่ฮะสายป่านหนึ่งบอลครับ แล้วก็ยกบอลออกมาก็โอ้ เออแล้วก็ ยังอยู่ไปเฟิร์นมองหา มองหามะนาวมะนาวทิ่มไปแล้วก็ยิงได้ไหมไม่ได้ครับลูกนี้ ยังขึ้นมาได้ครับมะนาวมะนาวมะนาวน้อยอ่ะ สายป่านครับ แหม โอ้ หมดเวลาการแข่งขันครับ ต้องขอขอบคุณครับนี่ฮะน้องๆจากเทศบาลไปบางเบอร์สิบครับหน้าเก่าหน้าเดิมครับเนี่ย นี่ครับผู้รักษาประตูครับน่ารักครับ ชอบเบอร์ห้า เออนี่ฮะ
นะครับ
ต้องขอบคุณครับอาจารย์เพชรนะโค้ชเพชรแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีครับวันนี้ข้าวร้านข้าวมันไก่ครับ เพื่อนโค้ชเพชรครับวันนี้เอาข้าวมาให้กับน้องๆครับนะฮะนี่ฮะเด็กๆเรามาแล้วครับเนี่ย
รุ่นทีเองมีถ้วย รุ่นไม่เกินสิบห้าปีรุ่นทีมีถ้วยหมดนะครับ
นี่ครับดูความน่ารักของน้องๆเทศบาลปลายบางครับ และที่สำคัญที่สุดครับ ท่านผอเต้ยครับ ไปทุกที่ที่วัดลุ่มไปครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานครับวัดพิกุลเงินครับ
มาได้เลยส่วน
เดี๋ยวเอาไว้พบกันโอกาสหน้าครับ
เตรียมยาดม
สวัสดีครับ